สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะจี๊บอยู่ที่ซอยนาเกลือ 15 ค่ะ ใกล้ออฟฟิศ BTV เลยทีเดียว วันนี้ค่ะจี๊บมาตามรอยที่เขาบอกว่ากาแฟที่มีมากกว่ากาแฟค่ะกับร้านนี้ซึ่งเปิดใหม่แต่เขาบอกว่าความแรงของกาแฟนี้ไม่แพ้กับร้านอื่นเลยค่ะ กับร้าน cafe พลัสซึ่งที่นี่ค่ะมีความหลากหลายในส่วนของกาแฟรวมไปถึงค่ะ มัทฉะใครที่ชอบมัทฉะค่ะเขามีความดัดแปลงเมนูนู่นนี่นั่นทำให้แบบ ไม่ใช่มัทฉะธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ cafe พลัสนี้มีอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงค่ะวันนี้พูดคุยกับเมย์ค่ะ เมย์เขาจะมาบอกว่า cafe พลัสที่นี่กาแฟที่มากกว่ากาแฟนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ ค่ะและตอนนี้ค่ะจีดินกับเมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะเมย์ ที่เขาว่ากาแฟมากกว่ากาแฟเป็นไงบ้างคะเมย์
ก็นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยเรายังมีตามที่เมนูเลยค่ะ จะมีเครื่องดื่มหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอย่างเป็นพวกมัทฉะโฮจิชะหรือว่าเป็น เฟรเพ่เครื่องดื่มหลาย ๆ แบบอะนะคะค่ะ
ที่เขาบอกว่า มากกว่าคำว่ามัทฉะนี่มันคืออะไรเอ่ย
อ๋อมากกว่ามัทฉะ
เขาเกริ่นมาแบบปกติก็เห็นมัทฉะมันจะเป็นสีเขียวๆ
ใช่ใช่มัทฉะคือยอดชาอ่อนใช่ไหมคะที่เก็บให้ไม่โดนแสงแต่ว่าโฮจิชะเนี่ยคือมัทฉะแล้วเราเอาไปคั่ว
อืม
ในความร้อนระดับหนึ่งไม่ไหม้แต่ว่าเราจะได้กลิ่นหอมๆของการถูกคั่วค่ะแต่เป็นชาที่ถูกคั่วเป็นตัวเดียวกันเลยแต่สีจะออกเป็นสีดำแล้วรสชาติก็เวลากินเนี่ย จะละมุนละมุนแต่ว่าไม่หวานจัดนะคะไม่หวานจัดแต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบหวานอะไรเงี้ยเราก็ใส่เพิ่มได้เพิ่มได้แต่เราไม่อยากให้ทานหวานจัดมากเพราะว่า
สามารถที่บอกได้
เดี๋ยวรสชาติของมัน
ชา
ใช่มัน
ก็จะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนแล้วมันจะหายไปอะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูค่ะต้องลองทานชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้
ได้ค่ะเมย์เขาจะยิ้มสวยอยู่ที่ร้านตลอดรวมไปถึงกาแฟที่มากกว่ากาแฟตัวไหนที่แบบว่าลูกค้ามาต้องสั่งอะค่ะเมย์
ยังคงแนะนำโฮจิชะอยู่
ยังคงแนะนำอยู่
ยังคงแนะนำโฮจิชะอยู่ค่ะเพราะว่าไม่ได้หาทานง่ายๆลอง survey ดูก็ได้ค่ะ
ว่าในส่วนของย่านนาเกลือพัทยานี่ก็ไม่มี
เนี่ย เอาให้ถึงชายหาดเลยค่ะเอาให้หมดในพัทยาเลยก็ได้ค่ะ
อาจจะบอกว่า <laughs> หาให้ถึงพัทยา ในพัทยา
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี ซึ่งจะเห็นในส่วนของเมย์ทำให้ดูจะอยากจะเห็นหน้าตาตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้เมย์สาธิตการทำพวกกาแฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเรามาร้านกาแฟก็ต้องอยากดูกาแฟเนาะดูกาแฟรวมไปถึงเดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่าอะไรนะคะคั่วมัทฉะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ได้ได้เลย
เดี๋ยวทำโชว์ให้ดู
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำกาแฟของที่ cafe พลัสค่ะเขาจะมีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงรวมไปถึง เขาบอกว่าตัวกาแฟหอมมาก เดี๋ยวเมย์จะเล่าให้ฟังป่ะไปดูกัน
ได้ค่ะ
โอเคและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเมย์จะทำในส่วนของกาแฟตัวไหนให้เราดู
ทำเป็นลาเต้ดีไหมหรือว่าเป็นกาแฟ flat white ดีกว่าต้องไม่เคยได้ยินชื่อกาแฟ flat white แน่เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าคือเมย์เนี่ยเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
นานเหมือนกันค่ะแล้วก็คนที่นู่นเขาจะทานกาแฟ
ค่ะ
หลายๆแบบนะคะแต่ว่าไม่หลากหลายเหมือนคนไทยเขาจะทานเอสเปรสโซ่ก็คือกาแฟสดๆเลย
สด
เดี๋ยวเมย์จะลองกดเอสเปรสโซ่ให้ดูนะคะแล้วก็ที่เขาทานเนี่ยก็คือเป็นกาแฟใส่นมที่นี่เขาจะไม่ค่อยทานลาเต้เหมือนคนไทยเนอะแต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบอะไรเงี้ยจะเป็นตัวกาแฟที่มีเนื้อนมแต่ว่าฟองบางๆค่ะไม่ได้แบบเยอะเหมือนคาปูชิโน่หรือว่าไม่ได้เยอะเหมือนตัวลาเต้
ๆอื
ใช่ค่ะ
มและตัวนี้ค่ะคือกาแฟของนางค่ะที่ร้านจะบอกว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย
ก็ ไม่ใช่แบรนด์ดีกว่าต้องบอกว่าเป็นส่วนที่คั่วมา เป็นเม็ดกาแฟที่เมย์กับคนที่คั่วกาแฟเนี่ยค่ะแบบว่า blend จากความชอบแล้วก็
อืม
เราชอบรสนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ process ของมันค่อนข้างเขาเรียกว่า honey process นะคะตัวนี้
ค่ะ
เป็น honey process แล้วก็ตรงนี้เป็น honey semi process ก็คือกาแฟเนี่ยจะมีความหวาน จะไม่เปรี้ยว
อื
ต้องลองค่ะแล้วก็กลิ่นของมันค่อนข้างหอม
ม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหลักในการทำกาแฟของที่ร้าน
ใช่ค่ะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะเราไม่ได้ใช้กาแฟแบรนด์อื่นๆค่ะก็เป็นกาแฟตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาวออสเตรเลียเขาชอบแบบ ดื่มกาแฟแบบไหนเดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูเชิญเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ค่ะจีก็ให้เมย์มาแนะนำในส่วนของ cafe พลัสที่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะอยากให้เมย์แนะนำเลยค่ะในส่วนของตัวข้างหน้านี้
ได้ โอเคตัวนี้ค่ะก็เป็นตัวมัทฉะนะคะเป็นตัวมัทฉะ
จ้ะ
มัทฉะลาเต้
ที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นรายการเลย
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นโฮจิชะ สีจะเป็นสีเข้ม
อ๋อนี่คือความแตกต่างที่เราทำให้เห็นกันว่าตัวมัทฉะที่แบบว่ายอดอ่อนทางนั้นก็จะเป็นตัวสีเขียวแต่ว่าถ้าเราคั่วเสร็จปั๊บ
สีเขียว ใช่
ก็จะเป็นตัวสี
มัทฉะของเมย์อ่ะจะสีแบบไม่
ไม่เขียวจ๋า
เขียวจัด เพราะว่าไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่สีจริงๆค่ะไม่ได้ใส่สีจริงๆเป็นสีของมันเลย
อ้าวนี่คือสีธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ใส่สีดำนะคะเอาไปคั่วมันเลยเป็นสีนี้
คั่ว ทำไมถึงมีการคิดแบบแปลงเมนูว่าต้องเอาไปคั่วอะไรอย่างเงี้ย
เมย์ก็ไม่ได้ดัดแปลงนะความมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่ว่าแค่
มันคือเป็นสูตรของเขาอยู่แล้ว
ยังไม่เป็นที่นิยมเพราะราคามันแพง
อ๋อ
ค่ะยังไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ราคาของตัว วัตถุดิบอะค่ะ มันแพงคือมัทฉะเนี่ยว่าแพงแล้วใช่ไหมคะอันนี้ต้องเอาไปคั่วอีก
ตัวคั่วดิต้องแพงมากกว่านี้
ใช่มันก็ยังไม่เป็นที่นิยมแต่ว่าเมย์ก็ลองเอามาให้ชิมดูแล้วก็ขายในราคาที่เท่ากัน
รวมไปถึงตัวนี้ที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้
ตัวนี้ที่กาแฟที่ทำให้ทานเป็น flat white อะค่ะ
แบบจ้ะ
ค่ะอาจจะชื่อแปลกๆเพราะว่า ก็เนอะมันไม่ใช่เอสเปรสโซ่ไม่ใช่ลาเต้ไม่ใช่คาปูชิโน่ก็เป็นกาแฟที่ใส่นมแต่ว่าตัว froth จะบางค่ะจะเป็นก็แฟลตอะค่ะแล้วเลยบางๆ
ก็บางเนาะใสๆ
ใช่ ได้รสกาแฟ
สำหรับ คนที่แบบว่าชอบทานกาแฟจริงๆก็ต้อง
นุ่มๆใช่ชอบทานกาแฟแต่แบบไม่ได้แบบโอ้โหเข็มเหมือนไม่ใช่เข็มเข้มเหมือนเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยค่ะก็จะทานได้ทานได้เรื่อยๆทานได้เรื่อยๆไม่แบบ
เข้ม
ไม่ bitter ค่ะไม่ขมไม่อะไรเงี้ยเพราะว่ากาแฟที่ร้าน ไม่ขม มั่นใจว่าไม่ขม
ไม่ถูกก็คือเราคัดสรรมาแล้วเนาะในส่วนของ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงเค้กค่ะเค้กที่นี่เขายังมีทานเหมือนกันในส่วนข้างหน้านี้มีอะไรบ้างคะเมย์
อันนี้เป็นชาไทยนะคะ ช็อกหน้านิ่ม แล้วก็ตัวนี้เป็นเค้กนมค่ะ เค้กนมสด
เขาบอกว่าที่นี่ก็เป็น
เป็น homemade ค่ะเป็น homemade ใช่ค่ะ
โฮมเมดทำเอง
เป็นเค้ก homemade
ในแต่ละวันนี้คือจะมี
เราจะมี
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ที่มีทุกวันเนี่ยก็จะมีตัวช็อกหน้านิ่มนะคะ กับตัวชาไทย เพราะว่า
ลูกค้าติดขายดี
ใช่ค่ะชอบตัวเมย์ก็ชอบด้วยเมย์ไม่ชอบทานหวาน ไม่ชอบทานเค้กเมย์ไม่ทานหวานเลย แต่ว่าสองตัวเนี้ย มันเป็นหวานที่รับได้อะค่ะ แล้วมันเป็น ถึงแม้ว่ามันไม่หวานจัดแต่รสช็อกโกแลตเนี่ยมันยังอยู่อย่างชาไทยเนี่ยเมย์ไม่แนะนำให้คนที่ชอบทานหวานทานนะคะ ถ้าชอบทานหวานให้ทานตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าชาไทยเนี่ย เราจะได้กลิ่นชา แต่ว่าไม่ได้มีความหวานออกมามากแต่เป็นแค่กลิ่นชากับความนุ่มของมันแค่นั้นเอง ละมุนละมุนที่ลิ้น
นางผู้เห็นภาพมากค่ะท่านผู้ชมคะอยากจะมาทานแล้วค่ะคาเฟ่ เปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคาเฟ่
ตอนนี้นะคะณตอนนี้8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ แต่ว่าในอนาคต
ในอนาคตจะมีอะไรคะเมย์
เราจะมี plus ไปเรื่อยๆเลยตั้งชื่อ plus ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องดูเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
ก็จะเป็น ม็อกเทลค็อกเทลตอนกลางคืนค่ะ
อ๋อเอาใจคนที่แบบว่า เดินท่องเที่ยวในยามราตรีเนาะก็ถ้าว่าผ่านไป
เดินปะใช่ใช่ค่ะเอาใจพี่เลิกงานปุ๊บมาทานได้
โอเค ใช่มาแอบหนีเมียมากินกาแฟแล้วกลับไปทำงานเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช
ก็ในส่วนข่องกลางคืนก็จะมีการเปิดในส่วนของตรงนี้
ใช่เพราะว่าตรงส่วนเนี้ยค่ะ สถานที่ตั้งเนี้ย ตอนกลางวันเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ๆอยู่แถวนี้ หรือใครๆอยู่แถวนี้ลองขับผ่านมามันก็จะเป็นแบบอีก feeling หนึ่งค่ะก็ไฟสวยๆนั่งดูปลาเนอะ
นั่งดูผู้คนดูวิถีชีวิตของชาวนาเกลือ
ใช่ม็อกเทลค็อกเทลเบา
ได้อันนี้ก็จะเปิดเร็วๆนี้
ๆใช่ค่ะเร็วๆนี้ขอหาสูตรก่อนนะคะ
<laughs> และสามารถที่ติดตามข่าวสารของทางคาเฟ่พลัสได้ยังไง
จริงๆแล้วเข้าไปที่Facebook อะค่ะ มี Facebook Fanpage นะคะ cafe_plus ค่ะ ทุกอย่างรายละเอียดในนั้นบอกไว้หมดเลย
เลิศ
ทั้งเบอร์โทรที่อยู่ที่ตั้ง มี เมนูอะไรที่แบบใหม่ๆ เราก็จะลงเอาไว้อะค่ะ
ก็สามารถที่เข้าไปคลิกไปหาได้นะในส่วนของนาเกลือพัทยาก็นาเกลือ5ของเรานี่เองเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ริมถนน
บริการได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ก็นี่เลยค่ะ ตัวเนี้ยมีอยู่ใน แฟนเพจด้วยค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรตรงนี้ 038 428 485 เป็นเบอร์โทรของทางโรงแรมอะค่ะ ก็สอบถามสถานที่ที่ตั้งของทางโรงแรมได้เลย ก็ทางโรงแรมเขายินดีที่จะให้ข้อมูลในส่วนของร้านด้วยค่ะ
พูดถึงว่าโรงแรมชื่ออะไรคะในส่วนของรัตนาเนาะ
โรงแรมลันตนาค่ะ โรงแรมลันตนา
ในส่วนของตรงนี้ค่ะถ้าว่า มาทานกาแฟของเมย์แล้ว ห้องพักน่าอยู่นู่นนี่นั่นอยากพักมีอะไรความพิเศษคะ
อยากพัก ก็เดินเข้าไปเลยค่ะหรือว่าเป็นลูกค้าจาก
ร้อยล้านจานเด็ด
BTV
หรือว่า BTV ค่ะ
ใช่ค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะบอกว่า refer มาเลยว่าเป็นลูกค้าจาก BTV ได้ดูรายการนี้ ลดทันที 20%ค่ะ
เลิศ ลดถึง 20% ค่ะท่านผู้ชมกินกาแฟแล้วเข้านอนพักได้เลยสบายๆบอกที่นี่ครบครันมีอะไรบ้างคะมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ ใช่ มีสระว่ายน้ำค่ะเป็นไม่วุ่นวายโรงแรมไม่วุ่นวายลองเข้าไปดูในส่วนของห้องพักได้เลยค่ะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ๋อถ้าบอกว่ามาจากร้อยล้านจานเด็ดนะฉันดูรายการนี่ค่ะ cafe พลัสก็ลดไปเลย 20%
ใช่ใช่ลดทันที 20%เลยค่ะ walk in เข้ามา
ไฮโซ เลิศ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะใครที่บอกว่าเป็นคอกาแฟหรือว่าอยากจะมาดื่มว่าความแปลกของมัทฉะเนี่ย ที่อยู่ตรงหน้าโฮติชะ
โฮจิชะ
ต้องทำเสียงและทำหน้าด้วยนะคะโฮติชะเนี่ยนะคะก็มาลองกันได้ค่ะราคาเริ่มต้นแบบเบามากนางขายแบบถูกมากไม่เกรงใจผลิตภัณฑ์ของนางเลยก็มาชิมกันดูค่ะท่านผู้ชมรวมไปถึงนี่ใครที่แบบว่ารักกาแฟต้องมาชิมกันเนาะในส่วนของคาเฟ่พลัสเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง
5 โมงเย็นค่ะในเวลานี้นะคะในตอนนี้แต่ยังไงลองเข้าไปที่แฟนเพจได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในนั้น
5 โมงเย็น ในเวลาใน แฟนเพจ ย้ำแฟนเพจกันอีกทีหนึ่งค่ะนี่
cafe_plus ค่ะ
จัดไปค่ะคลิกเข้าไปเลยแล้วไปกดไลค์ถูกใจนางแล้วก็จะได้ดูข่าวสารของคาเฟ่พลัสค่ะว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคาเฟ่พลัสอยู่ที่นาเกลือ15ค่ะขับมาปุ๊บจอดรถได้เลยแล้วก็มาจิบกาแฟกันเนาะบรรยากาศเช้าๆรวมไปถึง
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าค่ะ
นอนเลยค่ะ
นอนเลยลด 20% เลิศเลิศพาแฟนเข้ามาแล้วเข้าไปนอนได้เลยลด 20% ค่ะท่านผู้ชมก็มาได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณเมย์มากเนาะรวมไปถึงนอนร้านจานเด็ดค่ะนี่ค่ะเมย์มอบป้ายให้ด้วยค่ะว่าเรามาเยี่ยมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านจานเด็ดนี่ลด 20% ค่ะถ้าบอกว่ามาจากดูรายการนี้นะเข้าที่พักนะจ๊ะ กันตนา 20% ในส่วนของกาแฟอร่อยมากต้องมา firm
ขอบคุณค่ะ
มาจิบแล้วก็ดูปลาคาร์ฟเบาๆอ้าปากไปกับนางได้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณเมย์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้าค่ะร้อยล้านจานเด็ดจะไปที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้จีกับเมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ จิบแล้วจ้า